สวัสดีครับ ผมธนโรจน์ มณฑวนิติรุนะครับ วันนี้ผมมาเป็นตัวแทนของบริษัท เอ็น เอฟ Healthcare นะครับ หรือผลิตภัณฑ์ที่รู้จักในนามของ Docter N Medigel นะครับ สำหรับผลิตภัณฑ์ของเราเนี่ยก็จะเป็นผลิตภัณฑ์ Innovation นะครับ เป็นนวัตกรรมสำหรับยางพารา ซึ่งมีไว้ support สำหรับผู้ป่วย เพื่อป้องกันแผลกดทับนะครับสำหรับ นักวิจัยนะครับก็คือดรนรินีโกวิทวนาวงศ์นะครับ อาจารย์ท่านเป็น วิสัญญีแพทย์นะครับของคณะ แพทยศาสตร์นะครับ สงขลานครินทร์นะครับ Prince of สงขลานครินทร์ University นะครับเดี๋ยวคนรู้จักกันในนามมอนะครับ โดยท่านอาจารย์เนี่ยครับได้วิจัยมามากกว่า สิบ ปีนะครับ โดย background ของอาจารย์เนี่ยคือด้วยความที่ ท่านอาจารย์เองเนี่ยเป็นแพทย์นะครับ ก็เลยอยากจะให้ ใช้งานหรือมีวัสดุอะไรเนี่ยใช้ใน โรงพยาบาลหรือในห้องผ่าตัดที่แกต้องปฏิบัติงานนะครับ โดยเดิมทีเนี่ยเมื่อ สิบ กว่าปีก่อนเนี่ยก็จะไม่มีอุปกรณ์ support อะไรเลยในห้องผ่าตัด ก็จะใช้พวกผ้าหรืออะไรเงี้ยนะครับ รองสำหรับผู้ป่วยที่จะต้องผ่าตัดนะครับ ทีนี้เนี่ยอาจารย์เขาก็เลย อยากที่จะพัฒนาใช้เองเพื่อเป็นของคนไทยด้วยกันเองนะครับ เพื่อให้เป็นนวัตกรรมสำหรับเป็นมาตรฐานใหม่สำหรับคนไทยด้วยกันเอง จะได้ไม่ต้องพึ่งต่างชาตินะครับ โดยต้นเหตุเนี่ยสำหรับ การมาเป็นวัสดุเจลยางพาราที่เราใช้กันเนี่ย ต้นเหตุเดิมๆเนี่ยมาจาก pressure spot นะครับ ซึ่งส่วนใหญ่แล้วเนี่ยผู้ป่วยที่มีอาการติดเตียงหรือต้องนั่งนานๆหรืออะไรเงี้ย ก็คือจะมีแผลกดทับ ซึ่งแรกๆเนี่ยมันอาจจะเป็นแค่แผลสีแดงๆนะครับ ตามระดับที่หนึ่งที่เราเห็น ซึ่งถ้าเกิดโอเคคนปกติเนี่ยลุกนั่งหรืออะไรเงี้ยก็คือจะไม่มีปัญหานะครับสำหรับ ระดับที่สองเนี่ยก็จะเริ่มเป็นแผลแล้วแผลกดทับในที่นี้เนี่ยก็คือ จะมีปัญหาเนื่องจากว่าจะเริ่มเป็นแผลแล้วมีโอกาสที่จะต้องทำแผลติดเชื้อนะครับ ส่วนระดับที่สามระดับที่สี่เนี่ยก็คือจะเป็นอะไรที่ค่อนข้างที่จะรุนแรง เพราะว่าการรักษาเนี่ยจะต้องใช้ระยะเวลานาน โดยผู้ป่วยเนี่ย สิบสองเปอร์เซ็นต์ เนี่ยครับที่ผ่าตัดเนี่ย ก็คือจะมีแผลกดทับเกิดขึ้นนะครับ ทีนี้เนี่ยในแผลกดทับเนี่ยครับ เอ่อ total cost หมายถึงว่าค่ารักษาหรือจะต้องค่าใช้จ่ายที่จะต้องสำหรับ การดูแลผู้ป่วยที่มีปัญหาในเรื่องของแผลกดทับ ติดเตียงเนี่ยครับ ก็คือสูงมากก็คืออย่าง สิบเอ็ด ล้านเหรียญนะครับต่อปี โดยที่ มีผู้ป่วยเนี่ย หกหมื่น กว่าคนนะครับตายในแต่ละปีจากแผลกดทับซึ่งแผลกดทับเนี่ย มันจะส่งผลในระยะ ยาวโดยที่แบบบางทีผู้ป่วยมีอาการแทรกซ้อนติดเชื้อนู่นนั่นนี่นะครับ ทีนี้เนี่ย ด้วยความที่สังคมเรากำลังก้าวเข้าสู่สังคมผู้สูงอายุ โดยสมบูรณ์นะครับ จากรูปในสไลด์เนี่ยนะครับที่เราเห็นเนี่ยก็คือ ในอีกไม่กี่ปีข้างหน้าเนี่ยครับ ผู้สูงอายุของเราจะมี ผู้ป่วยเยอะมากซึ่ง ทุกๆประเทศรวมกันเนี่ยทั่วโลกเนี่ย ก็คือ มีมีปัญหาแน่นอนนะครับเพราะว่า ผู้ป่วยแต่ละคนเนี่ย ผู้สูงอายุก็จะมีปัญหาเรื่องการขยับท่าทางเพราะว่าร่างกายก็ทรุดโทรมไม่เหมือนเดิมนะครับหลังจากนั้นเนี่ย เราก็จะมี report ของ ดับเบิลยู เอช โอ อย่างที่เห็นในสไลด์นะครับ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ suffer จาก stroke ซึ่งการที่เป็น stroke แล้วเนี่ยหลังจากนั้นเนี่ยผู้ป่วยจะต้องนอนติดเตียง การนอนติดเตียงก็คือจะส่งผลทำให้ คนไข้นะครับไม่สามารถขยับตัวได้นะครับ หลังจากนั้น อาจารย์เนี่ยได้มีการเลือกใช้วัสดุจากยางพารานะครับเนื่องจากอาจารย์เนี่ยเป็นคณะแพทย์ ทำงานอยู่ที่คณะแพทยศาสตร์นะครับ สงขลานครินทร์ ซึ่งอยู่ทางภาคใต้อยู่แล้ววัสดุที่ใช้เนี่ยส่วนใหญ่ก็จะเป็นยางพาราซึ่งสามารถหาได้จากในท้องที่ อีกทั้งยัง สามารถช่วยเพิ่ม มูลค่าของสินค้าทำให้ บุคคลที่ทำเกี่ยวกับธุรกิจสวนยางเนี่ยมีรายได้เพิ่มมากขึ้นด้วยนะครับ โดยวัสดุที่เป็นเจลยางพาราเนี่ยของเราเนี่ย ที่เราเลือกเนี่ยก็คือเนื่องจากว่ามันมีความยืดหยุ่นสูงสามารถที่จะปรับโครงสร้างโมเลกุลได้นะครับ แล้วก็อีกทั้งยัง บางทีทุกท่านเนี่ยอาจจะคิดถึงยางเนี่ยบางทีอาจจะคิดถึงยางพาราซึ่งที่เอาไปทำเนี่ยก็คือยางรถยนต์นะครับซึ่งมันจะมีความแข็งแต่ในความเป็นจริงเนี่ยเราสามารถทำให้มันอ่อนนุ่มอยู่ในรูปของคล้ายเจลได้ นะครับ โดยจากในรูปเนี่ยก็คือทุกชิ้นเนี่ยที่เราเอามาทำผลิตภัณฑ์เนี่ยก็คือเป็น น้ำยางพารา แท้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับเรามาเปลี่ยน reform มันให้กลายเป็นตัวเจลแล้วก็ขึ้นรูปนะครับ โดยผลิตภัณฑ์ที่เรามีเนี่ยผลิตภัณฑ์แรกที่เราออกมาเนี่ยส่วนใหญ่จะเป็น static support ซึ่ง static support เนี่ย จะใช้ในห้องผ่าตัด ซะเป็นหลักนะครับ อย่างที่เห็นเนี่ยครับ อย่างภาพซ้ายมือซ้ายบนเนี่ยจะเป็นหมอนรองท่าคว่ำนะครับ ซึ่งใช้สำหรับผู้ป่วย ซึ่งนอนท่าคว่ำเวลาผ่าตัด อะไรก็ตามวัสดุเนี่ยมีการวิจัยร่วมนะครับ กับทางคณะวิศวะของทางมอนะครับ ซึ่ง เป็นผลิตภัณฑ์ที่ มีการ collaborate กันนะครับทำให้ออกมาเป็น นวัตกรรมที่ใช้สำหรับโรงพยาบาลได้ในอนาคต ส่วนตัวเจลยางพาราเนี่ย ก็คือมีความนุ่มมันจะไม่เหมือนกับหมอนยางพาราที่ทุกท่านรู้จักนะครับ เพราะว่าหมอนยางพาราเนี่ยบางทีอันอาจจะมีความแข็งมีอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าด้วยตัวผลิตภัณฑ์นี้อาจารย์ท่านได้ วิจัยมากว่า สิบ ปี แล้วก็ปรับเปลี่ยน reform ของมันให้อยู่ในส่วนที่มีความนุ่ม support แรงกระจายแรงได้นะครับ อย่างรูปที่เราเห็น ด้านซ้ายล่างเนี่ยก็คือจะเป็น วัสดุที่ใช้รองเพื่อเหมือนเป็น cushion cushion เจลนะครับสำหรับ นั่งหรืออะไรก็ตาม ส่วนภาพขวาล่างเนี่ยก็คือเป็นภาพตัวอย่างที่ใช้ในห้องผ่าตัดนะครับ อันนี้คือผลิตภัณฑ์ทั้งหมดใน ส่วนที่เรามีสำหรับ static support ซึ่งใช้ในห้องผ่าตัดนะครับ ก็จะมีหมอนรองศีรษะ หมอนรองแขน แล้วก็เป็นเจลรูปโดนัทนะครับสำหรับรองส่วนต่างๆ หัวเข่า ส้นเท้า หรือแม้แต่กระทั่งศีรษะ แล้วก็ เราสามารถเนี่ย adapt ตัวแผ่น Medigel Docter N Medigel เนี่ยครับที่เป็นชีตเนี่ยครับ สามารถใช้ สำหรับเป็น cushion สำหรับนั่งหรืออะไรก็ตามสำหรับผู้ป่วย หรือแม้กระทั่งบุคคลที่ไม่ได้เป็นผู้ป่วยก็ตาม ก็สามารถใช้งานได้นะครับ เพื่อ support แรงหรือ คนที่มีปัญหา ในเรื่องของการนั่งนานๆ อย่างพวกทุกวันนี้ก็อาจจะเป็นพวกออฟฟิศซินโดรมก็สามารถใช้งานได้ครับ โดยผลิตภัณฑ์ของเราเนี่ย ถ้าเปรียบเทียบกับ Product ของทาง ยู เอส เอ แล้วเนี่ย Quality เนี่ยก็คือเราวิจัยมากว่า สิบ ปีนะครับ Quality เนี่ยคุณภาพก็จะพอๆกันนะครับ แต่ถ้าเทียบกับ Alternative Product ซึ่ง อาจจะเป็นผลิตภัณฑ์จากประเทศ จีนหรือทางประเทศอื่นๆ คุณภาพก็อาจจะไม่ได้ดีเท่า นะครับ โดย usage duration เนี่ยของเราเนี่ยก็คือรับประกันแน่นอนว่าใช้แล้วคงทนถาวร อาจจะไม่ไม่เชิงว่าไม่ชำรุดเลยนะครับ แต่ว่า ในระยะการใช้งานระยะเวลาในการใช้งานเนี่ยสามารถที่จะ ใช้งานได้นานนะครับ ส่วน accessible price เนี่ยราคาของเราเนื่องจากว่าวัสดุเนี่ย ธรรมชาติเราสามารถหาได้จากในประเทศของเราเองนะครับ ซึ่งประเทศไทยเนี่ยส่งออกยางพาราเป็นที่กันรู้กันอยู่แล้วว่าแบบ เป็นชั้นนำของโลกนะชั้นนำของโลกนะครับ หลังจากนั้นเนี่ย ราคาเนี่ยเราสามารถที่จะปรับได้ ส่วน technical support ที่ใช้ในปัจจุบันเนี่ย เราสามารถ support ได้เนื่องจากว่าทุกอย่างผลิตขั้นตอนทุกอย่างเลย แม้แต่ทั้งวัสดุใช้ในประเทศไทยทั้งหมด แต่จุดเด่นอีกอย่างหนึ่งที่ผมอยากจะเน้นนะครับสำหรับผลิตภัณฑ์ของเรา Docter N Medigel เนี่ยก็คือ ผลิตภัณฑ์เราสามารถ customize ได้ บางทีเนี่ยลูกค้าหรือทางโรงพยาบาลเนี่ย ต้องใช้สำหรับผู้ป่วยที่มีน้ำหนักมาก หรือ ต้องการความแข็งหรืออะไรเงี้ยครับ เราสามารถ customize ได้เลย ซึ่งจะต่างจาก ยู เอส Product หรือผลิตภัณฑ์ Alternative ต่างๆนะครับ ที่จะไม่สามารถปรับได้เนื่องจากว่าเขาสำเร็จรูปมาแล้ว อันนี้ก็เป็นข้อดีของเรานะครับ หลังจากนั้นเนี่ย หลังจาก static support แล้วเนี่ย ทางอาจารย์เขาก็ วิจัยต่อนะครับ ร่วมกับทาง ทางสถาบันอื่นๆ อยากที่จะเอาตัว gel support เนี่ยไปใช้สำหรับในกลุ่มพวก Dynamic Support ซึ่งก็คือเตียงที่จะต้องผู้ป่วยเนี่ยมีการขยับตลอดเวลานะครับ โดยจุดเด่นของเตียงเราเนี่ยก็คือจะมี สาม ตอนนะครับ ปัญหาอย่างหนึ่งก็คือผู้ป่วยเมื่อขยับตัวไม่ได้จะต้องมีคนดูแลนะครับ คนดูแลเนี่ยก็จะต้อง พลิกตัวผู้ป่วยทุกๆสองถึงสามชั่วโมงตลอดเวลา ถ้ามีเตียงนี้เนี่ยก็จะสามารถที่จะทำให้ ผู้ป่วยเนี่ย ขยับตัวได้เอง โดยที่ เราจะมีซอฟต์แวร์เข้ามาใช้นะครับ คนที่ดูแลหรือญาติผู้ป่วยเนี่ยสามารถปรับเองได้หรือตั้งเวลาเองได้ เพื่อพลิกตะแคงตัวผู้ป่วย อีกทั้งยังลดจำนวนคนดูแลนะครับทำให้ ไม่จำเป็นที่จะต้องเหนื่อยกันทั้งคู่ เพราะว่าถ้าเกิดว่าผู้ป่วยเนี่ย เขาขยับตัวไม่ได้แล้วใช่ไหมครับ คนที่ดูแลเนี่ยก็จะต้องดูแลเป็นพิเศษตลอดเวลา เวลาพักผ่อนอาจจะน้อยลง ซึ่งส่วนนี้เรา เอ่อเป็นผลิตภัณฑ์ที่ support ทั้งตัวผู้ป่วย แล้วก็คนที่ดูแลด้วย อย่างที่บอกครับก็คือก่อนหน้านี้แผลกดทับเนี่ย ถ้าเราสามารถป้องกันก่อนได้เนี่ย การรักษาหรืออะไรเงี้ยก็คือจะมีผลน้อยลง นะครับ ทีนี้เนี่ยเรามาพูดถึงฟีเจอร์หลักๆ ของตัวเตียงนะครับ ที่ผมอยากจะเน้น โดยตัวเตียงเนี่ย ในปัจจุบันแล้วเนี่ย ถ้าเห็นหลักๆก็คือก่อนหน้านี้จะมีเตียงพลิกตะแคงนะครับนะครับ ซึ่งมันเป็นสองตอน แต่ว่าสำหรับผมผมคิดว่ามันก็ยังมีข้อบกพร่องอยู่ ส่วนถ้าเทียบกับเตียงปกติเลยที่ใช้ในโรงพยาบาลรัฐ หรือโรงพยาบาลเอกชนที่เป็นอยู่ทุกๆวันนี้เนี่ย ก็คือจะไม่สามารถทำอะไรได้เลย คือฟังก์ชันมาตรฐานเนี่ยสามารถปรับขึ้นลงได้ปกติอยู่แล้วครับ แล้วก็ ผู้ป่วยสามารถเปลี่ยนท่าเป็นท่านั่งได้นะครับ โดยที่ส่วนวิธีปรับเนี่ยก็คือจะมี mechanical control หรือแม้กระทั่งการใช้รีโมทควบคุม นะครับ แต่ผมอยากจะให้เน้นมาที่ตัวเตียงผู้ป่วย ซึ่งเป็นสองตอนมากกว่า ข้อแตกต่างระหว่าง เตียงสองตอนกับเตียงสามตอนที่มีเบาะตัว Docter N Medigel ของเราเนี่ยก็คือ flipping position ครับ เนื่องจากว่า ถ้าผู้ป่วยเนี่ยนอนกลางเตียงนะครับสำหรับเตียงสองสองเอ่อสองตัวตัวสองตอนเนี่ย เมื่อพลิกเมื่อพลิกเตียงแล้วเนี่ยหลังของผู้ป่วยอาจจะไม่ได้สัมผัส กับ ตัวเตียงจริงๆทำให้มีแผลกดทับบริเวณอื่นแทน แต่ ในกรณีของ Flipping Bed Docter N Medigel เนี่ยเรามีการวิจัยแล้วว่าโอเค ถ้าเกิด เราจำเป็นให้ผู้ป่วยเนี่ยส่วนใหญ่ก็คือจะนอนอยู่กลางเตียงอยู่แล้ว เราสามารถ support ได้ในทุก ในทุกการพลิกตะแคงนะครับ ซึ่งคุณสมบัติที่หลักๆของ Docter N Medigel ก็มีอยู่แล้วคือการ support แรง ทีนี้เนี่ยพอมี dynamic เข้ามาเนี่ยจะทำให้ ทุกๆอย่างเนี่ยก็คือลดภาระไปได้ได้ในระยะยาวนะครับ ทำให้การดูแลผู้ป่วยเนี่ยมีเรียกว่ามีคุณภาพแล้วกันใช้คำนี้แล้วกันนะครับ สำหรับ Product Roadmap เนี่ยเนื่องเมื่อก่อนเนี่ยเริ่มแรกเดิมทีเนี่ยเราใช้ Static Support นะครับ หลังจากนั้นเนี่ยเราก็ พัฒนามาเป็น Dynamic Support ซึ่งใช้ร่วมกับเตียง ซึ่งเตียงเนี่ยก็คือมีซอฟต์แวร์อยู่แล้ว นะครับ ซึ่งเป็นแอปพลิเคชันที่เราเอาเข้ามาในอนาคตเนี่ย ผู้ป่วยก็คือ ไม่ต้องกังวล เนื่องจากว่า คนที่ดูแลเนี่ยไม่ว่าจะเป็นญาติหรืออะไรตามถ้าในกรณีถ้าไม่มีเวลานะครับ เราสามารถที่จะตั้งแอปพลิเคชันไว้ได้ แล้วก็ ด้วยเทคโนโลยีในปัจจุบันเนี่ย เราสามารถ ดูภาพถ่ายทอดสดได้นะครับในนะว่าผู้ป่วยเนี่ยมีอาการอะไรยังไงบ้าง หรือแม้แต่แบบเราจะได้ไม่ต้องกังวลนะครับ ในการว่า คนดูแลเนี่ยที่เราจ้างมาหรืออะไรเงี้ยจะมีปัญหาหรือเปล่านะครับกับการดูแล ส่วนในระยะต่อไปเนี่ย เราจะ ทำในระบบของ Map System Monitoring นะครับ Map System Monitoring เนี่ยจะเป็น เหมือน Real Time Monitor แล้วกันครับ ใช้คำนี้ ในกรณีที่ผู้ป่วย เนี่ย มีแผลกดทับส่วนใดเราสามารถเห็นได้ Real Time เลย เพราะฉะนั้นเนี่ยการป้องกันเนี่ยก็จะมีประสิทธิภาพเพิ่มมากขึ้นนะครับ โดยถ้าเกิดในใน Line Product เนี่ยสำหรับคนที่ซื้อ Dynamic Support ไปเนี่ยส่วนแอปพลิเคชันหรือส่วน Map System เนี่ยเราสามารถเพิ่มเข้าไปได้ สำหรับ Product เดิมนะครับ ซึ่งทำให้ บุค สำหรับผู้บริโภคที่ซื้อไปเนี่ย ไม่จำเป็นต้องใช้ใช้ค่าใช้จ่ายเยอะ นะครับ ถ้าไม่จำเป็นหรืออะไรอย่างนี้ โดยผลิตภัณฑ์ของเราเนี่ยก็คือได้จดสิทธิบัตรมาหมดแล้วนะครับ เป็นระยะเวลากว่า สิบ ปี เพราะฉะนั้นเนี่ยมั่นใจได้ว่า ผลิตภัณฑ์ของเราเนี่ยมีคุณภาพแน่นอนนะครับ ขอบคุณครับ ไม่ทราบว่าถ้าเกิดมีมีคำถามอะไรก็สามารถพิมพ์มาถามได้เลยนะครับ